สวัสดีครับ วันนี้ รีด เสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ แบบสี่ขั้นตอนจบนะครับ สี่ขั้นตอนจบก็คือรีดที่ปก แล้วก็รีดที่ไหล่วนมานะครับวนมาถึงหน้าอกนะครับอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ไปรีดที่แขนนะครับรีดที่แขนเสร็จแล้วก็ไปรีดที่ตัวสี่ขั้นตอนจบแบบง่ายๆนะครับ รีดอย่างไรให้เรียบกับ Vat Vision Channel นะครับ อันดับแรกนะครับรีดที่ปกก่อนนะครับ เราใช้เตารีดธรรมดานะครับรีดแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เตารีดไอน้ำขนาดใหญ่นะครับเตารีดไอน้ำขนาดใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างจะกินไฟแล้วก็ต้องเปิดทั้งวันนะครับปิดเครื่องไม่ได้ แบบต้มนะครับ แล้วก็รีดปกเสร็จแล้วนะครับก็ไปรีดที่ ไหล่นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเริ่มจากตรงนี้ไล่ไปรอบตัว รอบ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 ตรงตรงไหล่นี้นะครับ นะครับ ทำแบบไม่ต้องให้ซับซ้อนนะครับ แต่ถ้ารีดเป็นแล้วไปรีดแบบซับซ้อนได้นะครับอันนี้ทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังรีดผ้าไม่เป็นนั่นเองนะครับนะ วนนะวน วนไปอย่างเงี้ยครับ วนไปอย่างเงี้ย แบบสี่ขั้นตอนจบนะ ถ้าเป็นผ้าแบบนี้รีดไม่ยากเป็นผ้าที่เนื้อนุ่มนะครับ เราใช้เตารีดธรรมดานะเตารีดธรรมดารีดไอน้ำนะครับแต่ต้องเป็น เตารีดไอน้ำถ้าเป็นเตารีดธรรมดาขนาดเล็กขนาดนี้ครับ เรารีดตรงไหล่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มารีดที่แขนนะครับตรงแขนนี่ครับ รีดที่แขน ผ้าเนื้อไม่แข็งจะรีดง่ายนะครับ รีดข้างนี้เสร็จแล้วก็มารีดด้านนี้นะ รีดผ้าอย่างไรให้เรียบกับ Vat Vision Channel นะครับถ้ารู้เทคนิคในการรีดผ้าจะรีดผ้าไม่ยากนะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ ต้องรักในอาชีพที่ทำด้วยนะครับ ถ้าเกิดใจร้อนนี่ก็จะ รีดผ้าแล้วจะเสียหายได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วเรารีดแขนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มารีดตัวครับ ก็วางแบบนี้เลยนะครับวางแบบนี้ก็รีดไล่ไปด้านนู้นครับจนสุดเสร็จแล้วก็ถือว่าเสร็จเลยครับ ถ้าใช้เตารีดไอน้ำจะรีดได้ง่ายถ้าผ้าอ่อนๆผ้านุ่มๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคในการรีดผ้า รีดผ้าอย่างไรไม่ให้ ยับทางนู้นยับทางนี้นะครับก็มาดูวิธีการรีดได้นะครับ แล้วจะรีดแบบรวดเดียวเสร็จเลย จะรีดให้กับลูกกับหลาน จะรีดให้กับตัวเองนะครับ จะรีดให้กับลูกกับเมียก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปเป็นอาชีพ ไปประกอบอาชีพซักรีดก็สามารถที่ทำได้ครับ ผ้าแบบนี้รีดไม่ยากนะครับ เป็นผ้าเนื้อนุ่ม ถ้าเป็นผ้าแบบนี้ใช้เวลารีดไม่เยอะนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จละ ใครที่อยากได้วิธีรีดผ้าสามารถที่จะ search มาดูที่ Vat Vision Channel ได้นะครับ จะมีวิธีรีดผ้า วิธีซักผ้า นี่จะมีวิธีซักผ้าไหมอย่างไร อาบน้ำยายังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การรีดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ สวัสดีครับ